คุณผู้ชมครับตอนนี้ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ห้าร้อยสิบสี่ รายแล้ว สถานการณ์ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ วันนี้กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ด้วยว่าถ้าเกิดเราคุมโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ไม่ดี ปีหน้าประเทศไทยอาจจะมีผู้ติดเชื้อ สามหมื่น คนต่อวันได้ เหมือนกับช่วงที่โควิดสายพันธุ์เดลต้าระบาดหนักครับ นายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบายว่าหลายประเทศเริ่มกลับมาระบาดหนักโดยสายพันธุ์หลักก็คือโอมิครอนถือว่าการระบาดเวฟที่สี่กำลังไต่สูงขึ้นแต่อัตราการเสียชีวิตยังไม่สูงตาม ส่วนในไทยตอนนี้มาถึงทางแยกแล้วพบผู้ติดเชื้อ ห้าร้อยสิบสี่ รายหากไม่มีมาตรการไม่ทำอะไรเลยต้องใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนในการควบคุม และอาจจะมีการติดเชื้อรายวันมากถึง สามหมื่น รายไปฟังเสียงครับ
สมมติเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็คือจะออกเป็นเส้นสีเทาด้านบนสุดนะครับก็จะมีการระบาดแล้วก็จะควบคุมได้ยากต้องใช้เวลาอีก สามสี่ เดือนในการควบคุมนะครับซึ่งจะมีการติดเชื้อรายวันอาจจะถึง สามหมื่น รายนะครับแต่ถ้าสมมติเราควบคุมได้ดีนะครับ ตามเส้นสีเขียวนี้นะครับเราก็อาจจะอยู่ในระดับประมาณหมื่นนิดๆนะครับแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้โดยเร็วนะครับก็อยู่ในประมาณสักเดือนสองเดือนตัวเลขก็จะลดลงมานะฮะถ้าเราทำได้ปานกลางนะครับตัวเลขก็จะอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก นะฮะ ต่อวันแล้วก็ค่อยๆนะฮะค่อยๆทรงตัวแล้วก็ค่อยๆลดลงในที่สุดนะครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อในภาพรวมวันนี้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย หายป่วยเพิ่ม สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม สิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด รายครับ